สวัสดีครับพบกับรายการมันก็ตัวโดยเกมนะครับ วันนี้ก็ <coughs> อยู่กับผม พี่ก๊อตนะครับ วันนี้ก็จะพามาใช้โปรแกรมอัดหน้าจอนะครับ คือสำหรับคนที่ใช้โปรแกรม Mobizen ไม่ได้เนี่ยนะครับ ก็ใช้โปรแกรม SCR ก็ได้ SCR Pro ก็ได้แทนได้นะครับ ก็จะให้ดูว่าความหนักเท่าไหร่นะครับ หนักของแอปเท่าไหร่นะครับ คือถ้าเป็นโปรแกรมนี้เราต้อง root นะ แต่ root เนี่ยผมจะไม่บอกแล้วว่าเพราะ คือ root เนี่ยคุณไม่โหลดตัวเองนะ ผมจะบอกให้ตัวนี้พอ คือบอกแค่ว่าเราต้อง root นะครับ root ต้อง root เท่านั้นนะครับ ถึงจะใช้ได้ นี่ครับ ให้ดูรายละเอียดว่ามันเท่าไหร่นะครับผม ขนาดไฟล์ 3.4 MB นะครับผม อันนี้ผมใช้ Samsung Galaxy Win นะครับ รูปผมตอนเด็กเท่มากเลย นะครับ ก็ เดี๋ยวจะมาไอ้นี่นะครับ สอนโหลดครับ ตอนแรกเนี่ยผมแนะนำนะครับ เดี๋ยวเขาประเด็นก่อน นะครับ ทุกท่านนะครับให้เข้าไปที่อินเทอร์เน็ตตัวนี้นะครับ อินเทอร์เน็ตหรือเบราว์เซอร์ของท่านนะครับ ผมไม่รู้ว่าของท่านมันขึ้นว่าเบราว์เซอร์หรืออินเทอร์เน็ต แต่ของผมมันคืออินเทอร์เน็ตนะ เข้าไปเลย นะครับ รอสักครู่รอสักครู่ ก็ ผมจะเข้าเว็บให้ดูนะครับผมเรียกเว็บนะ ผมไม่ได้อยากลิงก์นะ ก็ ให้ท่านพิมพ์ว่า SCR นะครับผม SCR Pro 1.05 ถ้าบางคนไม่ขึ้นนะครับ ผมจะให้ลิงก์ไว้ด้านล่าง นะครับ อันนี้เข้ามาที่แอป อันนี้ไอ้ไม่ใช่เข้ามาที่เว็บก่อนนะครับ อันนี้คือแต่ผมไม่ได้ใช้ตัวนี้นะ เพราะอันนี้มีหลายเวอร์ชันมากท่านเลือกโหลดนะครับ นี่ครับ ผมใช้ตัวนี้นะครับ ลองอันที่2นะครับ 11 24 2015 ครับ เวอร์ชัน 1.0.4 นะครับ 1.0.5 ผมไม่ใช้ ถามว่าทำไมผมไม่ใช้ ผมไม่รู้ ผมว่า 1.0.4 มันก็เหมือนกันแหละนะ ผมว่ามันก็เหมือนกันแหละ แต่ว่าผมชอบตัวนี้มากกว่านะครับ ก็สำหรับคนที่อยากโหลดสมมติเนี่ย เอาตัวไหนก็ได้ ผมจะลองโหลด SCR Pro 1.0.5 ให้ดูนะครับ จะว่าทำยังไงนะครับ เข้าไปทิ้งเลยนะครับผม เลื่อนลงมาครับ มันจะมีคำว่า บางผมจะบอก คือผมจะไม่พูดนะว่า 3G IVD เพราะแบบว่าเรากดมาแต่ละครั้งมันจะไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นนะ ครั้งนี้นะ เป็น 3G IVD นะ สมมติผมใส่มั่วนะ สมมติผมลองใส่มั่วนะ คืออันนี้ คือกรอกตามมันจะถูกนะที่จะมั่วนะ มั่วที่ผมมั่วนะ กดตาม มันจะไม่เป็น 3G ละ คือ 3G IV เพราะบอกว่า มันอาจจะเปลี่ยนใหม่นะครับ นี่ครับ เห็นไหมมันจะเป็นใหม่ครับ คือให้ท่านมองตรงมันจะมี5หลักนะ5สอนให้แล้วก็ใส่ไปในช่องแล้วกดคำว่า start download นะครับผม พอกดแล้วก็จะดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งใช้ได้ปกตินะครับ เดี๋ยว คลิปนี้บอกไว้แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวคลิปโอ้ยหมายนางโป๊อะไรเนี่ยดาวน์โหลดวิดีโอไปดูอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหนึ่งจะเป็นคลิปสอนใช้นะครับ ว่าใช้ยังไง อันนี้ผมว่า ผมไม่ค่อย lag เท่าไหร่นะปกติ lag กว่านี้เลยผมปรับภาพไปมัน ก็โทษนะครับที่ภาพมันอาจจะไม่ชัดนะครับผมก็กดใส่กรอกตามนี้ไปนะครับ แล้วก็กด start download ก็ดาวน์โหลดเลยนะครับผม จำว่าต้อง root ก่อนนะครับ ถึงจะใช้ได้นะครับ เราต้อง root ก่อน ถ้าไม่ root ก็ ใช้ไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวขั้นต่อไปจะมาสอนว่าทำไงถึงจะให้ lag น้อยลงนะครับสำหรับเครื่องใครที่ใช้แล้วไม่ lag ก็ไม่เป็นไรละเครื่องผมใช้ lag มากนี่ยัง lag เลยนะถือยัง lag เลยนะ แล้วก็ มีแค่นี้ครับผมสวัสดีครับสำหรับใครที่อยากบอกไว้หน่อยนะสำหรับใครที่อยากติดตามก็ผมให้ลิงก์เฟซไว้นะครับ แล้วก็IG Instagram ก็ฝากกดติดตามข้อมูลด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับ การใช้โปรแกรม อ่านหน้าจอนะครับผมสำหรับใครใช้โปรแกรม Mobizen ไม่ได้นะครับ ก็ ย้ำขอย้ำอีกรอบ <laughs> คือต้องรู้เท่านั้นนะครับ ก็วันนี้มีแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย